อันนี้คือเหล่านาดีนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ท่วมฝั่งนี้เหมือนกันจ้ามึงรถมันขับ อุ้ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะดูสิ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงเหล่านาดีนะคะ ดูดูโอ้โห น้ำท่วมรอการระบายนะคะสูงมากดูรถคันนี้สิ นี่ นี่ค่ะ ดิฉันก็ ค่อยๆไปนะคะเพราะว่าดิฉันก็กลัวเหมือนกัน โอ้สูงแห้งแม่ อันนี้สูงแห้งแม่ อันนี้ข้ามทางรถไฟค่ะ อันนี้มอเตอร์ไซค์เห็นปะดับสละ นี่นี่นี่ข้ามทางรถไฟเห็นปะ นี่แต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 ่ระวังรถดับนะ อืม อันนี้โรงเรียนเอ่อ ศรีแก่นนครวิทยาลัยนะคะ ดิฉันก็ออกสายมานี้ ดิฉันก็กลัวดิฉัน จมเหมือนกันนะคะ ป้าติโท น้ำท่วมทั้งเมืองเลยไหมเนี่ย ท่วมทั้งเมืองเลยไหมเนี่ย เมืองจะละ